เฟนคราฟ Official
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะทำแกล้งไว้ทุกคนกับแกล้งวันนี้มันไม่ปกติไว้ทุกคนแค่หน้าตรงนี้ก็ไม่ปกติแล้วเดี๋ยวผมจะหาอะไรแบบแบบแบบให้ทุกคนดูแล้วกันแบบจะได้ไม่เครียดเกินนะทุกคนผมเลยแกล้งบอกรักคนยูทูบเบอร์หนึ่งร้อยคนไว้ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะใครไม่ดูคลิปนะบอกเลยว่าพลาดมากคนดังเลยเออคนเข้ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนคนแรกไอ้บอสเลยดีกว่าเนี่ยอยู่ ฮัลโหลไอ้บอสเอ้ยกู <laughs> กูรู้แหละว่ามึงไม่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูมีใจให้มึงว่ะ
อะไรวะ อะไรอยู่ๆก็ดึงมาคือ
เหี้ยกูแบบมีใจอ่ะ
วัด
ไอ้บอสกูมีใจอ่ะไอ้เหี้ยกูชอบมึงมานานแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ยเกีย
เออตอนกูเห็นกันน้องอยู่อยู่กับน้องดีอ่ะหัวใจกูมันแตกสลายเป็นล้านชิ้นเลย
อะไรนะอะไรนั้น
อ๋อหัวใจแบบแตกสลายเป็นล้านชิ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยตอนกูเห็นมึงอยู่กับน้องนีอ่ะคุยแบบขาขากูแบบกูไม่ชอบเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
แบบหัวใจกูแบบไอ้เหี้ยแบบมันร้อนรนไปหมดอ่ะคือกูชอบมึงมานานแล้วอ่ะ
ทำไม ทำไมวะ เฮ้ย
ระยะนะ ระยะเวลา ที่กูรู้จักกับมึงมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดปีอ่ะคือกูชอบมึงมาตลอดเลยนะ
ขำอะไร ห
กูไม่ได้ขำกูจริงจัง
ยี หยีเก
แล้วแล้วมึงแล้วมึงได้ชอบกูบ้างไหมเวลาที่ผ่านมาเนี้ย
อืม
กูกูแบบ
มันมันก็ไม่มีบ้างแต่แบบ
กู กูกูกูรอให้มึงมีใจมาตั้งนานเลยนะ
หืมจริงเหรอ
มึงไม่มีใจกับกูเลยเหรอ ฮะ
เฮ้ย
จากจากคลิปปีปีที่แล้วอ่ะที่ทำคลิปอะไรอ่ะวาเลนไทน์กันอ่ะ
อือฮึ
คือที่จริงอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะกูคิดจริงนะ
เอ้า
กูว่า
เป็นไรเป็นไรเฮ้ย
กูอยากให้มึงมาทำคอนเทนต์อะไรกัน
<laughs> เป็นไรขำอะไรเฮ้ย
กูกูคิดมาแล้วไง ว่าวันนี้มันก็มาถึงกูก็เลยอยากทำคลิปเป็นแฟนกับมึงไงวันวันนู้นอ่ะแต่กูแบบในใจกูก็คิดจริงอ่ะ
ฮะ โอ้โห
อัดคลิปเสร็จกูนอนยิ้มเลยนะกูเก็บคลิปไปฝันถึงมึงด้วย
เฮ้ย
เทพเจ้าของวีม
อะไรนั้น
มีอะไรจะบอกคนดูวาเลนไทน์ไหมครับคุณบอส
อ่าทุกคนก็รักกันดีๆนะครับผมอย่าเป็นเหมือนในฟิล์มนะทุกคน เอ
ไม่ครับผมโอ้โหมึงว่าใครคนต่อไปจะอันนี้ดี
คนต่อไปเหรอ
อืม อืม
อ่าไอ้นี่แล้วกัน
จันจิมไหม
เออจานจิมจานจิม
โอเค นี่มึงก็ไปซะ พี่จิม
ครับ
คือแบบ เหมือนก็เราก็รู้จักกันมานานแล้วใช่ไหม
แป๊บนะไอ้เคียหนึ่งสองศูนย์ตูดแม่งลากกูลงมา
ไม่เราเราก็รู้จักกันนานแล้วใช่ไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะทำไมเหรอ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืมมันมีค่ามากเหรอ
ผมผมรักพี่มาตลอดนะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรนะ มึงคุยแล้วกูตายเลย
คือแบบผม ผมแอบชอบพี่มานานแล้วอะ
เฮ้ย
ตั้งแต่ปีที่แล้วอะเขาเห็นพี่ได้เข้าเฟซคามาใจผมนี่เต้นตึกๆเลยนะ
อืม อืม อืมเป็นคุยอะไรเป็นพูดมาเลยครับไม่เอาอะไร
เอา เอาใจผมนี่แบบ แบบรู้สึกรู้สึกดีอะที่ได้คุยกับพี่แบบผมรู้สึกดีอะ
มึงบ้าเปล่า อืม
แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นพี่ไปเล่นกับพี่ยอกผมแบบใจผมแตกสลายอะ พี่จะทำอย่างนั้นอีกได้ไหมหัวใจผมมันอ่อนโยนนะ
เอ้ย อืมคือเหี้ยอะไรคอนเทนต์เหี้ยอะไร
ไม่ไม่ได้คอนเทนต์ผมคิดจริง
อ๋อแล้วไป
อืม
มันยาวอ่อนมึงอ่ะ
โอ้ยจะด่าผมทำไม ผมคิดจริงนะ
อ๋อ
รักนะที่รักจิม
โอ้โห
มั่ว
โอ้โห มึงไม่อายเหรอมึงแบบไม่แสลงมึงเหรอพูดที่อะไรแบบนี้วะ
ไม่ทำด้วยใจยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่โง่
เอาเป็นว่าพี่เราจะมีอะไรบอกคนดูในวันวาเลนไทน์ไหม
อ่า
ใช่
รู้รู้รู้จักป้องกันด้วยนะครับทุกคน
โธ่
วาเลนไทน์
เนี่ยพี่อยากให้ใครเป็นผู้โชคร้ายคนต่อไปพี่บอกเลย
เออ ใครไอ้ยอกไป
เฮ้ย ได้แต่ผมต้องเข้าห้องเนี่ยมันแบบไม่ใช่ห้องอัดคลิปอะเขาจะได้แบบอยู่ พี่ยอกใช่ไหมพี่ยอกใช่ไหม
ใช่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 
ได้ได้ได้ พี่ยอกพี่ยอก
เอาว่าไง
ผมรู้จักพี่กับพี่มานานแล้วใช่ไหม
บักเซอร์บักเซอร์
พี่ยอก
อะไร
ผมผมก็รู้จักพี่มานานแล้วใช่ไหม
ฮะ อะไรนะไอ้ฟิล์ม
ผมก็รู้จักพี่นานแล้วใช่ไหม
เออ
ในระยะเวลาที่ผ่านมา ผมชอบ
แป๊บนึงนะกูปิดเสียงในเกมก่อนไอ้พวกเหี้ยนี่แพ้มเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมชอบ ได้ได้
อ่าว่าไงน้อง
ครับผมก็ชอบพี่มาตลอดอะ
เออ
เออคือแบบเวลาเห็นพี่มีแฟนอะ
ดีใจดีใจด้วย
<laughs> โอ้ยเวลาเห็นพี่มีแฟนใจผมก็แบบ ไม่ชอบเลยอะมันเล่าร้อนไปหมดอะ <laughs> แล้วผมก็จะมีอะไรจะบอกพี่อะ
เออเรื่องของมึงอะเรื่องของมึงอะ เออ
ผมรักพี่นะ
เออเรื่องของมึงอะ
โอ้ยเหี้ย แล้วพี่มีอะไรจะบอกคนดูวันวาเลนไทน์ไหม
ใครมีแฟนกูต่อยไงไอ้เหี้ย
วัดวัดไปเล่นเกมต่อพี่ เฮียอะไรไม่ได้ทุกคนไม่ไม่มีใครแบบไม่มีใครแบบเขิมเกินแบบเล้าเริมแบบแบบสุดยอดแล้วทุกคนแบบผมจะลองแบบเฮ้ยตัวตึงนะพี่บอมเนี่ยเอาแบบว่าเอ้ยเอาเอาเอาฟิเมอร์นะเอ้ยพี่บอมเลยดีกว่าเออว่าพี่บอมเลยนะ <coughs> พี่บอม
ว่า
ผมผมรู้จักกับพี่นานแล้วใช่ไหม
วอตทำอะไรเนี่ย
<coughs> ไม่มีอะไรพี่ผมจะบอกความในใจอ่ะ
วอต ทำใจอะไรอ่ะ
ผม ผมแบบตั้งแต่คุยกับพี่มาผมรู้สึกดีตลอดเลยอะ
โอ้
<laughs> พี่
ยังไอ้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เอาจริงๆตั้งแต่คุยกับพี่มาผมรู้สึกดีมากเลยอะ เวลาเล่นเกมกับพี่ <laughs> เวลา
อุ้ยกูก็รู้ไอ้เครื่องบ้าปะเนี่ยอะไรเนี่ย
เวลาผมเล่นเกมกับพี่เห็นพี่ร้องดังอ้อ <laughs> ผมก็มีอารมณ์
วอต
ผม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ผมว่าความในใจไง
ทำใจอะไรอ่ะ
ใช่ แบบผมก็ชอบพี่มานานแล้วอะแต่เห็นพี่มีแฟนแล้วไงผมก็ไม่ค่อยจะกล้าบอกอะ
เฮ้ย
แล้วแบบ
มึงจริงจังวะเนี่ย
จริงผมอัดอั้นมานานแล้ว
เออ
ผมผมเขียนแบบเขียนว่าเป็นเรียงความเลยนะผมเตรียมตัวมาเป็นปีแล้วเพื่อจะมาบอกพี่มาในวันนี้
เชี่ยไม่เอาเหี้ย
เออ ผมว่าผมรู้สึกดีมากที่คุยกับพี่ พี่แบบพี่เป็นทุกอย่างให้ผมแล้วอะ
วออะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นอะไร
แล้วแล้ว แล้วพี่รู้สึกดีไหมที่คุยกับผม
กูขนลุกว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเป็นว่า พี่มีอะไรจะบอกคนดูในวันวาเลนไทน์ไหมพี่
วัด อ่าเอ่ออะไรของมึงเนี่ย
อ่า ผมทำคลิปไงบอกรักอะไรเงี้ย
เจ
เพิ่มความห็วานให้ในช่องเอ้ย <coughs> ไหนพี่มีอะไรบอกใช่
ด เฮ้ยอะไรวะบอกคนดูเหรอ ว่าสำหรับใครที่มีแฟนก็รักแฟนมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สมน้ำหน้าเนาะเฮ้ย
<laughs> โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โหเกินไปเปล่า
ขอให้มีเร็วๆนะครับ
อืมใช่แล้วครับ ไหนพี่พี่อยากให้ผมจิ้มใครคนต่อไปอ่ะพี่จิ้มเลย
คิวครับ
อะไรนะพี่
คิวครับคิวครับ
คิวครับได้เลยพี่
ไปละ
พี่กิวเออผมก็แบบผมก็รู้จักกับพี่มาก็ก็นานไหม
ก็ก็นานอยู่นะสามปีเยอะ
ใช่ถึงเหรอ
ไม่ถึงหรอก <laughs> กูเลย
ก็แบบ ผมดีใจมากเลยที่พี่บอมพาผมมารู้จักกับพี่อ่ะทำให้ผมได้แบบรู้จักในคำว่าคำว่ารักอ่ะ
อะไรเนี่ย
คือแบบ
รักเลยเหรอครับ
ใช่
อะไรครับ
ตั้งแต่แบบตั้งแต่ผมคุยกับพี่มาผมรู้สึกมาดีมาตลอดเลยนะ
อะไรครับเนี่ยน้อง เดี๋ยว
พี่เป็นพี่ที่แบบคุยคุยอะไรพี่ก็แบบคุยด้วยกับผมอ่ะ
น้องเป็นอะไรครับเนี่ย เออครับครับ
ใช่แล้วผมแบบผมชอบพี่อ่ะ
เออ
ผมเผลอใจไปให้พี่ไปแล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ยน้องพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
พี่ก็เผื่อใจให้น้องเหมือนกันนะ <laughs> เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรน้อง เล่นอะไรน้อง
อืมก็แบบผมจะปั้นคนวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแบบไม่รู้ใครจะเหิมเกรมใครจะแบบอันนี้มั่งอ่ะโอ้โห
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับพี่ก็รักน้อง
แล้วพี่มีอะไรจะบอกคนดูวาเลนไทน์ไหมแบบอวยพงอวยพรอะไรเงี้ย
ก็ขอทุกคนเจอที่คนที่ใช่นะครับ
เด็ด
ทุกคนนะครับจริง
จัดไปพี่อ่ะพี่อยากให้ผม
ครับ
ดึงใครมาต่อพี่บอกเลย
<clears throat> ลุงซุนนะลุงซุนนะกูว่าได้
ซุนเหรอได้เหรอได้จริงเหรอได้เลยเดี๋ยวผมลองดูหึ
เออกูว่าได้ ไม่ เออลองดู
ได้เลย
ลอง
หืม
พี่เอิร์ธ
ว่าไงน้อง
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่นั่งเล่นเกมอยู่ทำไมอ่ะ
ผมมีอะไรจะมาสารภาพกับพี่วะ
เอาดิ มีอะไรจริงจังวะเนี่ย
จริง
แค่ไหน
แบบแค่ไหนแบบแค่แบบมากมากมากอะ
มึงไม่ไปจะร้องไห้ทำไมเสียงมึงจะร้องไห้นะ
มากมากเลยพี่
อ่าว่ามาว่ามา
แบบว่าตั้งแต่ผมรู้จักพี่มาผมแบบ ผมรู้สึกดีกับพี่อ่ะผมหลงรักพี่ไปแล้วอ่ะ
โอ้มึงกินอะไรเข้าไปอ่ะกินข้าวยังอะน้อง สบายดีไหม
ผม
กินข้าวยัง
ผมกินแล้ว
จริงปะเนี่ย
แบบผมแบบมีใจอ่ะ
ไปกินข้าวกันไป
มีใจให้ผมรักพี่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วระหว่างที่ผมระหว่างที่ใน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 วันที่ผ่านมาเห็นแบบพี่เข้าไปคุยกับพี่ไม้แล้วผมก็แอบหึงนะแต่ผมทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
อืมผมทำอะไรไม่ได้จริงอ่ะ ผมก็รักพี่ไปแล้วอ่ะพี่ให้ผมทำไงอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรอย่าร้องไห้ครับผม
แล้วพี่รักผมบ้างไหม
อันนี้ไม่รู้
เอาเป็นว่าพี่มีเลยคนบอกคนดูในวันวาเลนไทน์บ้างไหม
อ๋อขอให้โชคดีครับใครที่นกก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำมาครับ
<laughs>
อย่าเศร้าเลยครับ
แล้วแต่เวนแต่กรรมว่าไอ้เกียร์พี่ผมมาปั่นพี่แค่นี้แหละ
เมืองนกแปลว่า อ๋อแล้วโอเคโอเค
นกไปว่าอะไร
ก็ใครที่นกก็ทำบุญเยอะๆนะแต่ว่าบุญมันไม่พอ
เย้
เติมบุญด้วย
จริงทุกคนโอ้โหก็สำหรับพี่เอิร์ธก็ก็ถือว่าประมาณนั้นแหละทุกคนก็
เออ
ผมเอาใครต่อเดี๋ยวพี่ผมนั่งคิดกันเลยกันโอเคพี่เบียร์ขอบคุณมากครับ
นี่ไง เออ
ไอ้เหี้ยข้างบนมีพี่แซมไว้ทุกคนที่ผมไอ้เหี้ย <coughs> พี่จ้าไหมเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยผมกลัวว่ะทุกคนผมไม่ได้คุยกับพี่ขนาดนั้นชิน่ากลัวว่ะ
คุยแล้วคุยแล้ว
เรื่องมันลดรัวๆเลยว่ะไอ้บิทเฟิร์สเอ็นหน่อยดิดูเวทไหน
เขา เขาตึงกันอยู่อ่ะเขาตึงกันอยู่อ่ะ น้องนี่ครับ
ตรงนี้พูดไม่ได้ฟิล์ม
<coughs> เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมโทรหาไอทีคุงเนี่ยทุกคนทึบทึบ มันว่างบอกวะชิบหายแล้ว เดี๋ยวทุกคนผมดูแบบว่ามันว่างหรือเปล่านะทุกคน เอ่อ หาคอนดิซี่เนี่ย โอ้เขาอัดอยู่เขาอัดคลิปกันอยู่ทุกคนเอาแล้วว่าเราจะไม่กวนเขาแล้วกันนะทุกคนเออเดี๋ยวเราหา ดี ศูนย์ ไหม ดี ศูนย์ ว่างเปล่าวะ ผมว่า ดี ศูนย์ ไม่ว่างว่ะทุกคน เอ่อเอาไว้เดี๋ยวผมคั่นคลิปไปตอนที่มันแบบหาคนเจอแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราคั่นกันเลยดีกว่า let's go ฮัลโหลน้องไทม์
ว่า ไง
ฮัลโหลน้องไทม์
ว่าพรื้
คือกูมีอะไรจะมาบอกมึงอะ
อะไร
กูก็รู้จักกับมึงมานานแล้วใช่ไหม
อ่า
แบบไอ้เหี้ยกูเห็นมึงเป็นน้อง
เฮ้ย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 อ๋อนึกว่าจะบอกรักเออ
แบบก็ กูเห็นมึงเป็นเป็นน้องอะกูก็แบบกูก็รู้สึกดีที่คุยกับมึงอะ
เฮ้ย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 อย่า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 
แบบ กูกูก็รู้สึกดีอะแบบได้ช่วยเหลือมึง ได้ทำให้มึงมีความสุข ได้พามึงไปเป็นตำรวจได้พามึงไปเป็นอะไรตามที่มึงอยากเป็น
พี่บีม อ๋อ
กูรู้สึกดีมากเลยนะ ที่มึง กูแบบ เฮีย กูหลงรักมึงว่ะน้อง
พี่บีมหยุดหยุดหยุด no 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 หยุดอย่างเงี้ย
กูกูหลงรักมึงไปแล้วอะ
พี่เราก็คุยกันต่อดีกว่า
ฮะ
เราก็คุยกันต่อดีกว่าพี่
ไม่แบบ กูกูก็หลงรักมึงไปจริงๆอะ
เออ
กูเห็นที่มึงเห็นกูเห็นมึงเป็นน้องที่กูเคยแบบเคยเตือนมึงที่แบบไอ้ตังไว้ทำอะไรอะ
โอ้โหโห
แบบ กู กูเป็นห่วงมึง กูอยากให้ชีวิตมึงดี
โห โอ้โหโหโห
ใช่ กูแบบ
โห
กูกูรักมึงอะ
โอ้โห
แบบไม่ไม่ใช่แค่พี่น้องอะ
ไอ้นี่บอกเอาลง TikTok ได้ไหมเนี่ยผมอ่านคลิปไว้อยู่
ได้ได้ เอา
แตกแตกหนึ่งสองศูนย์เก้าบอกรัก
<laughs> ไม่มันคือเรื่องจริง ที่ฟ้าประทานให้เรามาคู่กันไว้น้อง
ก็เหี้ย หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดพี่หยุดได้ได้แล้วพี่
คือแบบ คือกู เหี้ยกูไม่ได้คิดกับมึงแค่น้องว่ะ
พอพอพอพี่พี่บีมพอพอ พี่บีมอย่าเบี้ยวพี่
แบบเหี้ย มึงมึงรักกูเปล่า
อย่าเลยพี่เพื่อนนี่แหละดีละ
เพื่อนเฮียอะไรไอเด็กเฮียกูเป็นพี่มึงไอสัตว์
อะไรวะ
<laughs> ไอเฮียอ่ะอย่างนี้ดีกว่ามึงมีอะไรจะบอกคนดูไหมแบบฝากถึงคนดูอะไรเงี้ยวันวาเลนไทน์
เอาทำคลิปอยู่เหรอ โอ้โห
<laughs> เออเออ มีอะไรจะบอกคนดูไหมลองบอกบอกมาได้เลย
โอ้ โหโอ้โห ไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ
พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมผมทำอะไรอยู่
ทำอะไร
เดี๋ยวจะจอยดูผมกำลังใช้โปรทำไอ้นี่อยู่ โดยการไม่ game mode
<laughs> โอ้โหนี่นะครับทุกคนดูนะครับประจานนะครับโอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวาร์ปไปหาคนอื่นเลยแล้วกันนะครับ